ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร คำเตือน การแสดงนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่ควรลอกเลียนแบบ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วเพคะ
อุ๊ยตายแล้ว ถ้าเราเป็นนางยักษ์ พระอภัยจะต้องเกลียดต้องกลัวข้าแน่ๆ เราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไง เฮ้ย ใช่แล้ว ข้าจะแปลงกายเป็นมนุษย์โฉมงาม
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันทยาได้แล้ว ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉาย ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน ข้าวอยู่ในท้องก็ไม่ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ
เสด็จพี่เพคะ
นิ่งพินิจพิจดูรู้ว่ายักษ์ ด้วยแววจักษุหายทั้งซ้ายขวา ยิ่งชิงชังข้างแค้นแน่นอุรา จะใคร่ด่าให้ระยำด้วยคำพา
ตัวน้องนี้ยังไม่มีคู่สู่สม เป็นสาวพรหมจารีอยู่ครบถ้วน น้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง น้องยัง virgin อยู่เลยนะเพคะ
ออกไปให้พ้นนางแพทย์สยาบ้ากาม
มามาพี่อภัย ขอน้องกอดหน่อยนะ
เอาวะเป็นไงเป็นกัน แม่นางยักษ์หากวันข้างหน้าเราทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจเจ้าไม่จับเรากินหรือ
ไม่กินไม่กินเพคะ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า หากวันใดคิดร้าย ขอให้ตายไปในบัดดล แต่ตอนนี้ขอกินเสด็จพี่ก่อนนะเพคะ
จะก้าวก่
จับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษฐา องค์อภัยมณีศรีโสภา ตกยากอยู่คูหามาช้านาน กลับด้วยนางอสุรีนฤมิต เป็นคู่ชิดเชยชมสมสมาน ต้องรักใคร่ไปตามยามกันดาร จนนางมารมีบุตรบุรุษชาย ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตรแดงดูดังสุริฉาย ทรงกำลังดังพระยาคชาพลาย มีเขี้ยวคล้ายชนนีมีศักดา และนี่คือสาเหตุของเรื่องต่อจากนี้ทั้งหมด คนที่มีฤทธิ์มันจึงคิดทำการใหญ่
เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรน่ะ เอากลับไปถามเสด็จพ่อดีกว่า
สิงห์สมุทร
เสด็จพ่อ ลูกจับอันนี้มาได้ นี่มันตัวอะไรเหรอจ๊ะ
นี่คือเงือก เจ้าไปพกเงือกมาได้อย่างไร
ลูกแอบเปิดปากถ้ำออกไปว่ายน้ำเล่นมาจ้า
เอาเถอะ ช่างมันก่อน พ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้า แท้จริงแล้ว แม่เจ้าเป็นยักษ์ เราสองพ่อลูกจะต้องออกจากถ้ำทองแห่งนี้
มันบ่ใส่ยอดซ้ายละบ่ได้ ยอดซ้ายละบ่ได้
จริง เรื่องจริง งั้นเอาเช่นนี้ เดี๋ยวข้าจะพาลูกเมียมาช่วย พาท่านทั้งสองออกไปจากที่นี่
ขอบคุณท่านมาก
แต่ตอนนี้ข้าต้องขอ
เออ สิงห์สมุทร แล้วก้อนหินที่ปิดปากถ้ำล่ะลูก
พ่อไม่ต้องห่วง แค่นิ้วเดียวสะกิดปุ๊บ หินก็ขยับปั๊บ
เจ้ามีแรงมหาศาลขนาดนี้ เห็นทีเราจะได้หนีแม่เจ้าได้แน่ๆ
แม่นทะเหลาอยากพิสูจน์ไหมล่ะเสด็จพ่อ
ได้ สมมติพ่อเป็นก้อนหิน นี่
พ่อไม่แข็งอ่ะ
พ่อต้องแข็งจริงเหรอลูก
แล้วหินบ้านพ่อไม่แข็งหรอ
งั้นพ่อจะเป็นก้อนหินที่แข็งแกร่งที่สุดเลย น้องรักกลับแล้วหรือจ๊ะพี่คิดถึงน้องจังเลย
หม่อมฉันก็คิดถึงเสด็จพี่เพคะ บอกแม่สิลูกว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันเนี้ยข้าเปิด
ก็เปิดปากเป่าปี่ทั้งวันเลย เป่าปี่นะเป่าปี่ให้แม่ฟังสิลูก
เฮ้อ ลูกหมดแรงแล้ว ขอตัวก่อนนะจ๊ะ
น้องรักกลับมาเหนื่อยๆพี่ว่าพักก่อนสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อย
กลับมาเห็นหน้าลูกกับสามีพร้อมกัน เมียก็หายเหนื่อยแล้วเพคะ
ต้องพักต้องพักสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อย
เมียพักก็ได้ จะได้หายเหนื่อย
น้องรักน้องรัก อียักษ์ หลับง่ายดีแท้ เอาล่ะตามที่ได้คุยกับท่านเงือกเราจะต้องล่อลวงนางยักษ์ออกจากถ้ำให้ได้เอาอย่างไรดี
ไม่นะ อย่า เสด็จพี่
อยู่นี่น้องรักตื่นขึ้นมากลางดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
น้องฝันร้ายเพคะ น้องฝันว่าเทวดาเหาะมาทำลายถ้ำของเรา แถมทุบตีน้องด้วย
มีอะไรอีกจ๊ะ
แล้วเทวดาก็ควักลูกตาของน้อง แล้วก็เหาะกลับไป
โบราณว่าหากฝันร้ายให้มุ่งหมายจำศีลละเว้นอาหารอดข้าวอดน้ำ3 วันเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะน้องรัก
จริงหรือเพคะเสด็จพี่
พี่ไม่ตั๋วน้องรักแน่นอน
งั้น see you next time นะเพคะ หวานใจของน้อง
ลูกแม่ดูพ่อแกไว้นะ ถูกเขาจับมา แต่ยังจะมาช่วยเขาประเสริฐจริงๆ
แหมแม่จ๋าก็
นั่นมัน
ผู้ชาย
มีผัวแล้ว
บ้า ข้าว่าเขาแมนจะตาย
ไม่เจ้าน่ะมีผัวแล้ว
อุ๊ย พ่อแกก็แรงเกิน
อยากสิอยู่กับผู้คนที่บ่ฮู้ อยากสินั่งยิ้มคนเขาฟ้อนจังได้นอ อยากเรียกร้องทั้งสอง เขาเอิ้นอีหยังเกาะ โอ้ ตีน
ข้ารักเจ้า
ข้าก็รักท่านเพคะ
จังหวะตกหลุมรักกันอย่างนี้ เสี้ยววินาที ที่ได้พบเธอจังหวะใจ จังหวะเธอ มันอยู่ใน
ได้เชื้อแม่มันมาเต็มๆ
แม่นางก็เจ้ามันแหละ เอาล่ะ เวลานี้เหมาะที่สุด เราควรไปกันได้แล้ว
3 วันก็กลับมาจากการรักษาศีลตามคำสามีบอก เมื่อนางผีเสื้อสมุทรมาถึง กลับเห็นแผ่นหินปากถ้ำถูกเปิดออก ผัวไม่อยู่ ลูกไม่อยู่ แก้วตาและดวงใจที่รวมความรักทั้งหมดของนางหนีหายไปเสียแล้ว เมื่อนั้นมันจึงเป็นเวลาที่นางทนไม่ได้อีกต่อไป ความแค้นเริ่มสุมอกนางจนแทบมอดไหม้ ไม่ว่าต้องใช้วิธีใด นางต้องเอาผัวและลูกกลับคืนมาให้ได้
ไอ้ตนใด บังอาจเอาลูกเอาผัวของกูไป มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ไม่ใช่แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไม ไม่ได้การแล้ว ข้าจะต้องรีบไปตามผัวและลูกข้ากลับมา
ผ่านไปไม่กี่วัน นางผีเสื้อสมุทรก็ตามมาทัน สินสมุทรจึงอาสารบ หลอกล่อถ่วงเวลาแม่ไว้ เปิดโอกาสให้บัวเงือกพาพ่อของตนหนี
สินสมุทรพาพ่อกลับมาหาแม่เถอะนะลูก
แม่จ๋าฟังลูกก่อน พระบิดาเป็นมนุษย์จากบ้านจากเมืองมา ต้องกลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ หนูก็เหมือนกัน หนูขอไปหาเสด็จปู่เสด็จย่า ลูกขอลาฝ่าธุลีสักปีเดียว ไปท่องเที่ยวหาประเทศเขตนคร
ตอแหล มันไม่จริง มันตั้งใจที่จะทิ้งกูไปตลอดกาล โอ้สินสมุทร ตอนนี้แม่มีรูปร่างใหญ่โต แม่ขออุ้มไปส่งนะ
ไม่ต้องหรอกครับ
กูไม่ต้องไปส่งใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
อย่าให้จับได้นะสินสมุทรไอ้ลูกไม่รักดี
เลิกแล้วต่อกันเถอะท่านแม่
ข้าหวังว่าพระอภัยมณีจะปลอดภัย รวมถึงลูกของเราด้วย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็ได้เจ
อลูกแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ บอกมาว่าผัวกูอยู่ไหน ถ้ามึงไม่บอกกูจะควักลูกตาของพวกมึงทั้งคู่เลย
แหม ใจเย็นสิจ๊ะ ป้าว่า ข้าเห็นหลังไวๆอยู่ทาง นู้น
แต่ข้าว่าไปทางโน้น
กูรีบ พวกมึงจะเถียงกันอีกนานไหม
ถ้ามึงรีบทำไมไม่ถามตั้งแต่เมื่อวานเล่า
ปากดีนะ กูรู้นะว่าพวกมึงขโมยผัวของกูไป
ผัวหล่อนไปกับพวกข้าเอง ถึงข้าจะสวยและมีเสน่ห์มาก ข้าก็ไม่เคยขโมยผัวใคร
เจ้าควรปล่อยพระอภัยมณีไปได้แล้ว เพราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
โอ้เธอ เจ็บจี๊ด กูไม่สน ถ้าพวกมึงไม่ยอมบอกงั้นก็ตายไปอยู่ในท้องของกูซะ <laughs>
ณ เกาะแก้วพิสดาร
นี่เราล่องเรือมาถึงเกาะแสนไกลแห่งนี้ ก็ยังไม่พบพระอภัยมณีเลย เห็นทีคงหมดหวัง
อย่าเพิ่งท้อไป บางทีพระอภัยมณีอาจจะอยู่บนเกาะนี้ก็เป็นได้
นี่พวกเจ้า
พระอภัย ท่านยังปลอดภัย
พระอภัยมณีได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนติดตามทั้งสองฟัง และออกเดินทางต่อเพื่อไปพบกับพระเจ้าตาที่อยู่บนเกาะ เดินมาได้ไม่นานก็พบกับอาสมของพระเจ้าตา
เอ้า มาทางนี้มาทางนี้
นมัสการพระเจ้าตา
มันเกิดเรื่องราวอะไรล่ะ มหาบพิตรเล่าความมา
ข้าและลูกศรีสมุทรหนีเมียยักษ์ นามว่านางผีเสื้อสมุทรมาหาพระเจ้าตา
ไม่ต้องวอรี่ บนเกาะแก้วเราเนี่ยไม่มีใครขึ้นมาแน่ เพราะตาเสกเลขยันต์ไว้ทุกที่ ภูตผีปีศาจร้ายขึ้นมาไม่ได้ ปลอดภัยแน่นอน
ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยตา
ตามมาดูตามมาดู เจ้าจะได้รู้
ตา ตรงไหนเขตน้ำบอกฉันก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ อ้าว ตรงนี้เขตน้ำ
ตาทำอะไร
กูขี้
อุบาทแท้ เดี๋ยวพระบิดามาลากแล้ว พระเจ้าตาที่หน้าเก้าอี้
ทันใดนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็ปรากฏกายต่อหน้าทุกคน
พวกเอ็งไม่ต้องกลัว ยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้
กลับไปเถอะแม่ผีเสื้อ
เสียงอะไรนั่น
เสียงเอ็กโคอยู่บนเกาะเสียงมันก้องพระเจ้าตา เจ้าเป็นยักษ์ เราเป็นมนุษย์ อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
แต่ข้ารักพี่ พี่ต้องกลับไปอยู่กับข้าด้วย
ฟังอาตมาก่อน แม่ผีเสื้อ
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเอง รักเองเจ็บเองจะไปโทษใคร
กูไม่ฟัง พี่อภัย กลับไปอยู่กับน้องเถอะไหมคะ
น้องเอ๋ย คนกับยักษ์มันรักกันไม่ได้
ที่พี่กับนางปลาสวายนั่นยังรักกันได้เลย
ปลาสวายอะไรจะสวยขนาดนี้ ให้เกียรติแอเรียลเมืองไทยหน่อยจ้า
ก็น้องเงือกเขาสวยอ่ะ
ข้าไม่สวยตรงไหน ตอบมาสิ ข้าสวยใช่ไหม ข้าสวยใช่ปะ
ผีเสื้อสมุทรเอ๋ย ครั้งนี้เพราะกรรมทำให้วุ่น
ก็ใครล่ะทำให้วุ่น ถ้าไม่ใช่เพราะพวกมึงไอ้หงอก
แน่ ด่าไม่ให้เกียรติผ้าลายเสือกูเลยนะ
ด่าหมดไม่สนลูกใคร
อย่างเจ้าต้องเจอคาถา
หรือว่าจะเป็นคาถานารูโตะ
โอ๊ย อย่าทำเป็นมาสอนกูเลย คืนผัวให้กูซะดี
อีนางผีเสื้อเอ๋ย ไม่ควรคิดติดตามด้วยความโกรธ
ๆผัวหาย ให้หัวเราะหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่ากูอยากจะรู้นะ ถ้าเมียมึงหาย มึงจะยังหัวเราะอยู่ไหม อ๋อ ลืมไป มึงคงไม่มีเมีย มีแต่ผัว อีกระเทย
มึงสิกระเทย อย่ามาโวเววุ่นวายอีตายโหง
มึงอะสิ จะตายโหง
ตากูไม่ตายโหงหรอกโว้ย
ทำไม
ตากูตายห่า
อยู่ๆกูก็มรณภาพซะแล้วว่ะเฮ้ย ตกลงมึงจะกลับไม่กลับ
กูไม่กลับ
งั้นต้องพึ่งคาถาเสกมนต์ทรายของข้าละงานนี้
เอ๋ย แล้วเสกทรายปลายขว้าง แล้วเสกทรายปลายขว้ ง แล้วหยิบ แล้วหยิบ หยิบ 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 แล้วเสกทรายปลายขว้าง
เมื่อนางยักษ์โดนทรายของพระเจ้าตาขว้างใส่ นางก็ดิ้นทุรนทุราย ปวดแสบปวดร้อนไปทั่วทั้งตัว
ฝากไปก่อนเถอะ
นางคงจะวนเวียนอยู่รอบๆเกาะแห่งนี้แหละ แต่พวกเจ้าอยู่บนเกาะนี้ต่อจะปลอดภัยที่สุด
ไม่มีใครรู้ว่านางยักษ์ไปอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าอยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้ โปรดติดตาม ในปีต่อไป
น้องๆอยากชมต่อไหมคะ
ขอโทษนะ คนกับยักษ์รักกันไม่ได้
แต่ข้ารักท่านพี่
เจ้าปล่อยข้าไปเถิด ไม่งั้นข้าจะเป่าปี่จนเจ้าตรอมใจตาย
กูไม่ปล่อย
เอาปี่มา โอ้ยไม่ใช่ อันนี้สาก โอ้ยไม่ใช่เอาถูกแล้ว
สุดท้ายนี้นางยักษ์ได้เสียชีวิตและพระอภัยมณีได้ไปตามหาพ่อและแม่ ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ